ตรงสต г เมนต์ไปทางคุณน่ยหรือว่าทางคอเซนเตอร์เนี่ยแจ้งไปทางคุณว่าให้มาชำรับบัตรเครดิตใบนี้เนี่ยครับอืมทางเรายังไม่ทราบว,ว่ามันเป็นของคุณจริงหรือเปล่าอ,ลลอันนี้ต้องขอแล,แล้วมีมีขั้นตอนอยังไงครับเอาเป็นว่าผมต้องขอสอบถามชื่อและนามสกุลข,ข,ของคุณนะครับเพื่อที่จะทําการตรจวจเช็คข้อมูลจากทางคอมพิวเตอร์นะครับว่าเป็นชื่อคุณจริงไหม นะครับเพื่อทาการยืนยันอืมอันนี้พนักงานชื่ออะไรครับเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรครับผมผมธนพงศ์ครับผมธนพงศ์สาขาไหนครับสำนักงานใหญ่ราชบูรณะครับโอเคนะครับธนพงศ์นะครับครับอาคมคุณธนพงศ์สำนักงานใหญ่ราชบูรณะนะครับครับผมจินตนะพาณิชย์นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับจิตตนะพาณิชย อิศนะพาณิชย์ครับผมพาณิชย์สำนักง,งานใหญ่สำนักง,งานใหญ่นะครับครับผมสำนักง,งานใหญ่อะไรนะครับลาดบุรณะครับลาดบุรณะครับผมบุรณะนะอ่าแล้วอของคุณนี่ตำแหน่ง,งอะไรครับผมผมเป็นพนักง,งานตรวจสอบไปตรวจสอบบัญชีครับผมตรวจสอบ บัญชีครับอ่าครับโอเคครับ,ค,รบคุณต้องการข้อมูลอะไรครับก็คือณตอนนี้ผมต้องการภาพอู้กระดานสกุลข,ข,ของคุณนะครับแล้วก็หมายได้บัตรประชาชนเพื่อทําการยืนยันนะครับเพื่อทำการดึงข้อมูลดูว่าเป็นชื่อจริงไหมชื่อคุณจริงไหมหรือว่าหมายได้บัตรประชาชนคุณจริงไหมตรงกันหรือเปล่าเปํนการรู้ชื่อผู้ใช้อะไรที่ไหนครับอืมโอเคโอเคเอาอย่างนี้ ตอนนี้นะครับผมสงสัยว่าทางคุณเนี่ยจะเป็นวิชาชีพนะอันนี้แล้วอ๋อผมสงสัยว่าคุณเนี่ยจะน่าจะเป็นวิชาชีพแล้วผมจะขอติดต่อทางธนาคารสํานักงานนี้ชื่อคุณธนพงศ์อ่าครับผมกิตตนาพานิชว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าสํานักงานนี้นะครับครับผมแล้วถ้าอย่างไงผมโทรเข้าไปที่ศูนย์สองนะครับอะไรนะโทรเข้าไปที่ศูนย์สอง แปดหกตัวทมได้สองนะครับผมเนี่ยนะอ๋อผมผมผมโทรแจ้งผมจะโทรศูนย์สองอะไรนะแปดหกแปดหกตัวครับผมอ่าครับทมได้สองนะครับอะไรนะตาได้สองครับผมจริงจริงอ่าคอนอ่าคอนเทนเตอร์ของไอเกษตรกรไทยเนี่ยมันศูนย์สองแปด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 อย่างเดียวไม่ใช่เหรอฮะครับผมมันมีครับผมไอ้น,นี้มันมี มันมีสาขาหนึ่งสาขาสองนะครับอ๋อตามไปสองนะโอเคครับผมสาขาใหญ่คือสาขาสองนะครับที่ราบบุรณะอืมอืมอืมก็ครับผมให้โทรเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับอะไรครับเขาต้องแจ้งเขาว่าไงครับถามว่ามีพนักงานชื่อนี้อะไรนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้ก็อยู่กับคุณนะครับอืคุณสงสัยอะไรคุณก็ต้องถามไปนะครับอืมอืมอืมเพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ติดต่อจากธนาคารเกติกรไทยแล้วมันมีด้วยเหรอที่เรื่องนี้คือว่าเพราะว่าอย่างนี้มันเข้าข่ายเหมือนเหมือนวิชาชีพไงเพราะว่าเหมือนที่เขาออกข่าวกันนะครับครับผมก็นั่นแหละทุกวันนี้มันมีวิชาชีพนะครับอืมอืมมันมีวิชาชีพมาปลอมแปลงเองกสารประชาชนอยู่ณนปัจจุบันนี้นะครับบางทีอาจจะเป็นผมก็ได้นะครับอืมอันนี้ก็อาจจะเป็นคําที่คุณมั่นใจหรือว่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอถ้าหากไม่ใช่อันนี้คุณก็จะโดนข้อหานะครับอืหรือว่าอาจจะโดนว่าคุณเนี่ยไปทําการใช้บัตรเครดิตของเขาแล้วไม่อยอมทําการหรือว่าทําการปฏิเสธนะครับอันนี้ทางเราก็ต้องส่งข้อมูล่ไปที่ทางธนาคารใหญ่แล้วก็ส่งไปที่ทางตารวจด,ด้วยนะครับ<อ>ข้อมูลตัวนี้ถ้าหากเรานะครับอืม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 เพราะว่าเห็นเก็์แจ้งเข้ามาบอกว่าผมใช้เงินไป สามพันเก้าร้อยบาททั้งทั้งที่ผมไม่มีบัตรเครดิตไงก็ค <c oughs> ือไอ้ที่แจ้งคุณไปไม่ใช่ทางผมนะครับก็คือที่แจ้งคุณไปก็คือสเตตเมนต์คือว่าออปเปอเรเตอร์ or, หรือว่า,า,าพาร์เซนเตอร์นะครับที่แจ้งคุณไปให้คุณกดมากดเจ้าเพื่อติดต่อพนักง,งานใช่ไหมครับอ่าอใช่ครับคุณกดเจ้าเข้ามามันก็มาติดผมอา่าจริงๆมันอย่างนี้ครับคุณ คุณธนธนพงศ์นะครับก็คือว่าจริงๆม,มันเป็นอย่างนี้เมื่อผมเนี่ยทํางานเป็นพนักง,งานเป็นรายจริงแต่ว่าอ่าในสถานฐานะเงินเดือนเนี่ยสามารถทําบัตรเครดิตได้อยู่แล้วแต่ว่าอผมมีติดแบ็คลิสต์อยู่แล้วผมรู้ตัวอยู่ก็คือมันไม่สามารถที่จะไปทําได้ก็<อ>เลยคิดว่าอันนี้ทางเราก็ไม่สามารถทําการยืนยันว่าคุณทําได้ไม่ได้นะครับออื อันนี้ทางเราก็มีสิทธิ์แค่ทําการตรวจสอบว่าเป็นความจริงไหมหที่คุณไปทําการเปิดใช้บริการของเขาเนี่ยนะครับเพราะว่าทางเราก็ต้องตรวจสอบดูว่าเป็นความจริงถ้าหากเป็นความจริงอันนี้ทางเราต้องยืนยันว่าเป็นชื่อของคุณจริงไปนมสกุลจริงของคุณมาเล่นตับประชาชนของคุณจริงนะครับแล้วแล้วเห็นในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าธนาคารกสิกรไทยไม่มีที่จะโทรไปแจ้ง อ่าอะไรตรงนี้เพราะว่าผมทําธุรกรรมออนไลน์อะไรเนี่ยเพไม่มีการที่จะโทรมาแจ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันต้องมีเอกสารหรือว่าเราต้องเข้าไปติดต่อที่ธนาคารอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่มปนตรงนี้อันนี้คุณจะแจ้งว่าไงฮะก็คืออันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังอ่าอางผมนะครับก็คือทางเราเนี่ยส่งสเตเมนตนไปสองครั้งแล้วแต่ไม่มีการตอบรับอืมเข้าใจไหมครับอืมอืมอืมส่งไปไม่มีการตอบรับหรือว่าไม่มีการสรส่งไปที่ไหนครับ ตัวใจที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าครับผมทับสอทับสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเหรอบ้านบ้านเลขที่ผมมันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งห้านี่บ้านเกิดตามบัตรประชาชนผมไม่ใช่หนึ่งหนึ่งห้านี่ครอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ทางเรายังสงสัยอยู่ว่าอาจจะเป็นตามปมแปงขึ้นมาหรือเปล่าอ่าฮะอ่าเพราะว่าเลขที่บ้านผมไม่ใช่อันนี้ป้าภู้ไม่รำนาอยู่ที่ไหนครับที่ว่าบ้านเลขที่ผมอะฮะอ่าอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าทับสองหนึ่งนะครับอ่าบ้านประชา พิเดษนะครับจังหวัดอะไรยังไงกรุงเทพนะครับเนี่ยอำเภออะไรตำบลอะไรครับเขตพุ่งคู้นะครับอืมเอพนักงานพนักงานเกษตรกรไทยไม่ฉาดฉาดเลยอะครับทําไมมันใช่หรือเปล่าเนี่ยจริงๆพนักงานเกษตรกรไทยนะ่าจะชัดเจนกว่านี้ครับทาไมคุณดูติดต่อเป็นว่าให้คุณให้คุณเข้ามานะครับหรือว่าให้คุณเนี่ยโทร สอบถามดูนะครับที่ติดขัดอายของคุณยังไม่ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยอืมอืมอืมเพราะว่ามันมันติดติดกับขัดไงคุณพูดอึกอึกอเหมือนอ่านอะไรอะไรเลยเหมือนท่องเลยอ่ะอืมจริงจริงตอนนี้ผมก็บันทึกเสียงอะนะครับอันนี้ก็บอกตามตรงก็ครับผมอาจจะท้ากก็ต้องบันทึกเหมือนกันอืมอืมอืมเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าจริงๆอ่อะผมก็คือข่าวมันเยอะครับก็เลยบันทึกไว้เลยว่าอย่างนี้ว่ากรณีแต่ แต่เบอร์โทรมันก็โชว์ของไทยนะไม่ใช่โทรต่างประเทศไงแต่ว,ว,ตว่าก็ก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าเบอร์โทรมันจริงๆอ่ะอยากให้ออกรายการทีวีเลยนะถ้าตอนนี้นะนนะก็คงได้ออกกันแหละเพราะว่าบันทึกเสียงไว้แล้วคงน่าจะต้องได้ออกอืมคอันนี้ก็ต้องได้ออกอยู่แล้วเพราะว่าทาหารคุณเข้าไปหาผมจะเจอผมอืมคุณก็ต้องได้ออกไปออกข่าวอยู่แล้วโอเคโอเคได้ออกข่าวคู่กับผมด้วยคุณเพราะว่าเพราะว่าผมดูแล้วว่าใครถูกใครผิด เออวันตอนนี้คุณก็ข่าวหาผมอยู่อืมเพราะว่าผมผมก็งงอยู่ว่ายังไงเพราะว่าผมเนี่ยปกติไงเป็นเป็นคนสุจริตอยู่แล้วงไงสุจริตชนอยู่แล้วทําไมถึงมีเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอ่ะครับอืมอ่ม้คุณฟังผมดีๆนะครับอ่าอ่าอาได้ครับให้คุณคิดดูดีๆนะครับว่าขนาดตารวจยังไม่มีปัญญาทําอะไรผมได้นะครับอไอ้เหี้ยมึงฟังกูดีๆนะอ่า ขนาดตำรวจยังไม่มีสัญญาทำอะไรกูได้เออเออเออมึงคิดดูอย่างนั้นแหละแล้วมึงจะมาทำภาษาอะไรแค่นี้มึงจะทำกูได้ยังไงเออแล้วแล้วแม่งมึงระวังคนโคตรแม่มึงดีๆแล้วมึงอ่ะแล้วมึงอ่ะมึงมึงเป็นโจรอ่ะมึงมึงคิดว่ามึงจะหลอกกูได้เลยไอ้สัตว์ไอขี้อ่ะกูต้องกลัวมึงไหมกูต้องไล่มึงตัวนี่ฮะอี๋กูต้องกลัวมึงไหมกูต้องขับพ้ามึงงามๆไม่ตว์ฮะปัญญาจับญญาไม่ชัดเลยขี้ี่ยจับเย็บจับเย็บโขนแม่งเลยไอ้เนี่ โอ้ยไอ้งโง่เฮ้กูจับมึงได้เว้ยมึงมึงปัญญา